สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเฮ็ด อันอีหยังก็เขาฮ้องบักนาวอีหยังก็ล่ะ แม่เส่งเพิ่นเฮ็ดอ่ะนะ บักนาวอัน อ่า ห้องห้องอีหยังดอกพี่น้องก็สิอันมันมีแต่ในพี่น้องข้อยก็เลยสิเอาไอ้ ใส่ เฮ็ดน้ำหมักน้ำหมักพี่น้อง น้ำหมัก กินบ่ได้ บักนาว เสียดายมัน อัน มันหลายโพด หมดไปได้ถังอันถังหนึ่งล่ะนี่ถังที่ อันในมันหลายโพดพี่น้องในมันเต็ม นี่มันมันมืดอยู่นี่มันมืด มันคึมคึมเนาะพี่น้องเนาะ มัน มัน มันดูบ่ได้แดด มันดูคึมคึมเด้ คึมของเพิ่น เพิ่นบ่ได้แดดเนาะถ้าออกไปแดดแดดก็สิ เนาะพี่น้องเนาะนี่คึมคึมนี่เอาอากาศใต้ต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปเอามันแบบว่า สวาดสวายเกิน ตอนนี้ก็ประมาณสามโมง กว่า สามโมงบ้านข่อยเด้ โมงบ่ายสองเมืองไทยเนาะ ออสเตรเลียตอนนี้ก็บ่ายสามโมงโอ้ยในมันพี่น้อง จะสิไปกิน ในเพิ่น ปุ่นนะ พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันโผดมันโผดดียังวะ โอ้ยคักหลาย นี่ ก็จะเป็นลักษณะนี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ ซอสพี่น้องเนาะ หั่นหั่นอันผัก นะ น้ำตาลมันยังสิเข้าไปดีพี่น้อง ส่วนน้ำตาลมันสิบ่เข้า ข่อยก็ต้องได้มาผ่า เนี่ยเฮาเฮาว่าต้องเอา ดองไว้พี่น้อง เอามักไว้ นั่นก็เอามาใส่เนาะ สิใส่เอาก็ได้แนวล้างถ้วยล้างจานยังได้หมด อย่างเฮาบ่ต้องได้ไปซื้อ มันนะ ใส่ของเฮามักเองนี่ ไผล่ะเสียไปถิ่มถิ่มได้บางหน้าข่อยปลูกมา อันนี้ปานเนี่ยถึงจีในหลายข่อยก็บ่ได้นั่นดอกข่อยก็เอามา ข่อยก็เอามามักไว้พี่น้องได้อยู่ดอกถังหนึ่ง สิได้อยู่ถังหนึ่ง ถังนี่ล่ะ นั่งวะ มันก็มันก็โอเคอยู่ดอกพี่โอเคอยู่ โอเคอยู่ ก็เฮ็ดไปจั่งซี้แหล้วสำหรับอันนั้นคนอยู่บ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ เมืองนอกกับบ้านละบ้านก็อยู่เห็นบ่แนมไปมีตั้งแต่ป่าแต่ดง อยู่พี่น้อง หอมหอม หอมผิวเพิ่นน่ะนะผิวเพิ่นน่ะ ผิวเพิ่นน่ะนะ ออกมา ปุ๊บ ไปซะ คงสิบ่เปื้อนหรอกนะ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวจังไปล้างเอา มันก็บ่ได้เปลี่ยน นี่ เห็นไหมเห็นไหม อืม เห็นแล้วบ่บัดนี้ เห็นแล้วบ่ เห็นบ่ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำเด้อค่ะเด้อสี่นาทีแล้วเด้อนี่เด้อสิได้เอาไว้ซ้ำนี่คลิปนี้ขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบาย see you bye.